ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เส้นด้ายนะครับ หลัง อะไรครับ หลังกลับหมากนะครับหลังกลับหมากนะครับเอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้ก็เป็นพระที่ ลงรักล่องชาติแปะทองนะครับ สร้างที่วัดระฆังปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ FC ได้ดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของพระที่มีการเวลาสร้างมากกว่า150กว่าปีนะครับ พระนี้ก็ สร้างที่ วัดระฆังนะครับ เพราะพระลักษณะนี้จะมีสร้างทั้งวัดระฆังและวังหน้านะครับต้องดูให้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวจะลง ดูภาพรวมนะครับดูภาพรวมดูความสวยงามนะครับ ลงลักดำๆนะครับลงลักลงชาติไว้ครับชาติก็สีแดงๆแล้วก็แปะทองอีกทีนะครับ ดูครับทำไมบอกว่าเส้นลวดนะไอเส้นด้ายครับนะครับเส้นเล็กมากครับขอบเล็กมากครับ เล็กมากครับ ดูเนื้อครับเดี๋ยวเราจะสโคปให้ดูนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าพระนี้สวยงามมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ครับดูฐานล่างครับดูครับ แล้วก็ดู ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีจุดแดงๆนะครับดูครับเหี่ยวเหี่ยวหดหดนะครับดูครับดูไว้ครับลักษณะพระเก่าโบราณนะครับดูลักจะหนาๆครับลักดำๆเนี่ยหนาๆครับนะครับแล้วก็จะมี ชาติแดงร่องชาติแดงๆก็คือชาติครับเป็นวงกลมนะครับนะครับเป็นกลมๆนะครับเห็นไหมครับคือลักษณะคือเอกลักษณ์นะครับการให้รู้ว่าพระนี้สร้างที่วังหน้าและวัดระฆังนะครับคือจะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่เนื้อพระนะครับ สวยงามครับได้มีการเปลี่ยนแปลงของแคลไซต์นะครับขึ้นมานะครับทับถมอีกทีนะครับดูการจะเหี่ยวหมดนะครับจะเหี่ยวนะครับเหี่ยวแล้วก็มีการพวกเป็นเม็ดพวกของแคลไซต์ครับทับถมด้านบนแล้วพวกลักนี่จะเหี่ยวเหี่ยวหดตามเนื้อพระครับพระข้างในเขาเหี่ยวก็ต้องเหี่ยวตามนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเป็นหลักธรรมชาติถ้าพระข้างในเหี่ยวลักข้างนอกก็ต้องเหี่ยวหดตามครับเห็นไหมครับรอยเหี่ยวเหมือนกันนะครับนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เราจะลงสโคปให้ดูนะครับลงสโคปให้ดูนะครับ พระนี้ก็เป็นเนื้อที่สวยงามครับสวยมากครับเนื้อหนุบนุ่มเป็นเนื้อที่หนุบนุ่มแล้วก็ คือเขาต้องถนอมด้วยลงต้องเอาลักมาทาแล้วก็ลงชาติไว้เพื่อให้ถนอมเนื้อพระนะครับให้มีการเวลาให้ยืดอายุนะครับให้มี ความคงทนนะครับ ดูครับพอเนื้อนุ่มมากครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่เรียกเนื้อผงพุทธคุณนะครับสวยงามมากครับเนื้อเหลืองครับเนื้อเหลืองนะครับ สวยงามครับ ดูการเหี่ยวครับ ดูเหี่ยวไหมครับดูข้างหน้าเหี่ยวหมดนะครับดูครับ ดูเหี่ยวครับดูครับ เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวหดหดหมดแล้วครับดูครับทุกจุดเหี่ยวเหี่ยวหดหดหมดแล้วครับดูครับ เหี่ยวเหี่ยวหดหดหมดแล้วครับนะครับถึงบอกเราดูของเก่าเนี่ยเราดูพวกลักเนี่ยต้องเหี่ยวไม่ใช่ออกมาเป็นแผ่นๆต้องเหี่ยวเพราะเขาหนาครับเหี่ยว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 เพราะเนื้อพระเขาเซ็ตตัวเขาต้องเหี่ยวพอเหี่ยวเสร็จก็พวกลักพวกนี้จะย่นตามนะครับจะย่นตามนะครับย่นตามหมดนะครับทุกจุดย่นตามหมดนะครับแล้วก็มีความหนานะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบนผิวนะครับของพวก ชาติของรักของรักของชาติเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งหมดนะครับ นี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณเราต้องดูกาลเวลาอย่างเดียวครับไม่ใช่ไปเห็นก็เอากันเลยครับนะครับสวยงามกลิ่นยังคุ้งอยู่เลยครับนะครับกลิ่นยังคุ้งพวกเคมีอยู่เลยครับยิ่งเป็นพวกชาติกับรักเนี่ยถ้าเป็นของใหม่อ่ะดมดูเลยครับกลิ่นจะแรงครับถ้าของเก่ากลิ่นแทบไม่มีครับเพราะว่าเขาหมดแล้วครับ เขาไม่เหลือแล้วครับเขาเรียกหมดยางครับหมดยางแล้วนะครับดูครับดูแค่กลิ่นก็รู้ครับเพราะว่าพวกรักพวกชาตินี่เขาจะมีกลิ่นนะครับ เขาจะกลิ่นอ่อนๆน้ำหอมนะครับถ้าของแท้นะครับถ้าของใหม่ก็จะไปกลิ่นสีเลยครับเขาสีทาไงครับนะครับดูง่ายครับนะครับ แม้แต่ทองนะครับถ้าเราสโคปเนี่ยจะแตกเล็กๆๆๆๆมันเกล็ดๆหมดแล้วครับพวกนี้ทองพวกนี้ครับนะครับ เดี๋ยวจะลงสโคปให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับสโคปดูจุดที่สำคัญนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับดูเนื้อครับเนื้อพระก็จะมีการเหี่ยวหดนะครับเพราะว่าพระนี้เป็นเนื้อหนุบนุ่มนะครับแล้วก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แล้วเป็นเนื้อ ว่านนะครับเนื้อว่านผสมนะครับสวยงามมากครับแล้วก็จะมีการเหี่ยวหดเสื่อมแล้วพระเขาเพราะว่าทำไมลงรักลงชาติไว้เพราะพระนี่เขามีการเสื่อมสภาพเร็วนะครับย่อยสลายเขาก็กลัวพระอายุไม่คือจะย่อยสลายเขารีบเขาก็เลยเอารักชาติทานะครับไว้ก่อนนะครับเพื่อให้อายุคงทนนะครับเกิดความคงทนนะครับเป็นหลักธรรมชาติแบบดูเราดูแบบบ้านๆพูดแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีการไอ้นี้นะครับเพราะเราเป็นชาวบ้านเราไม่ได้เรียนการพูดมานะครับ เห็นยังไงพูดอย่างนั้นครับเพราะเราพูดตามหลักธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับพอพระเขาถูกชาติกับรักรักกับชาติหลุดออกไปนะครับแล้วก็ต้องซึมครับเพราะชาติกับรักพอเนื้อพระเขาจะเหี่ยวหดแล้วครับแล้วก็มีการเซตตัวแล้วก็จะดึงคราบชาติกับรักนะครับเข้าไปอยู่ในเนื้อครับเป็นเหมือนเส้นฝอยของเส้นเลือดเลยครับนะครับอยู่ด้านในครับนะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับถึงจะรักหายออกไปยังไงหลุดไปหมดทั้งองค์แต่ก็จะมีคราบเก่าที่ซึมไปอยู่ในเนื้อพระนะครับดูซึมเข้าไปครับดูเส้นเล็กๆครับดูครับนะครับดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับต้องใช้สโคปนะครับพวกนี้ต้องใช้สโคปดูนะครับต้องใช้สโคปนะครับอยู่เส้นเล็กๆนะครับแล้วขาวๆก็เป็นพวกแคลไซต์นะครับนะครับทับถมอีกทีนะครับนี่คือกาลเวลาครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับคือหลักธรรมชาติ คือดูอย่างนี้ถ้าดูแบบนี้ได้ ดูแบบนี้เป็นท่านก็จะไม่เคยเจอพระเก๊ครับท่านจะเจอแต่พระแท้ครับเพราะว่าจะเจอพระเก๊หรือพระลอกเลียนแบบหรือพระทำขึ้นมาใหม่ท่านก็จะไม่เอานะครับนี่นะต้องเป็นลักษณะวิธีการดูนะครับนี่ครับแล้วก็พระอายุการเวลา150กว่าปีนะครับก็มีลักก็คือต้องสีดำชาติก็ต้องแดงนะครับแล้วก็ต้องมีการความหนานะครับเป็นหลักธรรมชาติเพราะสมัยก่อนเขาไม่มีการเขาไม่ คือระบบ การ จะไม่เหมือนสมัยนี้ก็จะมีการพ่นบางๆทาบางๆเนี่ยแต่ก่อนเขาเอาจุ่มเลยครับจุ่มเลยครับนี่คือการจุ่มนะครับจุ่มเลยสมมติเขาจะจุ่มเลยครับทั้งจุ่มทั้งทานะครับบางองค์จุ่มเลยครับเป็นแบบเป็นก้อนเลยครับนะครับเห็นไหมครับเพราะเขาทำส่วนมากครับเขาจะไม่มีเวลาครับนะครับเขียวๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับเขียวๆพวกนี้ก็จะเป็นพวกคราบนะครับนะครับคราบขาวๆพวกนี้คราบแคลไซต์ครับตกผลึกนะครับ นะครับตกผลึกของการเวลาครับการเวลานะครับเนี่ยแคลไซต์ก็จะเป็นเม็ดๆแล้วครับเป็นเม็ดเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดหิมะไอ้ เกล็ดไอ้พวกเกลือพวกคราบเกลือนะครับเห็นไหมครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับแล้วทองเขาก็จะกระจายครับเพราะว่าเขาเสื่อมสภาพหมดแล้วครับนะครับทองครับเห็นไหมครับเสื่อมสภาพหมดเขาก็จะเป็นเกล็ดๆหมดแล้วครับดูครับกระจายหมดแล้วครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ของแคลไซต์ทับถมนะครับทับถมไม่ต้องทองก็ถูกทับถมหมดแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยทับถมหมดแล้วนะครับดูครับ ทุกอย่าง คือกลายเป็นหนึ่งเดียวกันครับคือผสมผสานกันนะครับไม่มีการเป็นหลักเป็นตายตัวครับคือกระจัดกระจายขึ้นเป็นหลักธรรมชาตินะครับนะครับธรรมชาติหมดนะครับนะครับ ดูครับธรรมชาติหมดนะครับดูแผ่นทองครับดูทองครับเห็นไหมครับทองก็ดูทองครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูทองเขาก็มีการแคลไซต์ขึ้นงอกทับถมเป็นจุดๆนะครับขาวๆไหมครับนะครับขึ้นทับถมขาวๆนะครับนะครับ แล้วก็บางจุดก็มีการเสื่อมสภาพของทองมากน้อย ก็คือการเวลาครับไม่เท่ากันถ้าเท่ากันก็คือทำขึ้นมาใหม่ครับ ดูเนื้อผ้าครับนุ่มเหลืองครับ เรียกเนื้ออะไรครับเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองเลยครับนะครับจำได้อีกแล้วนะครับเพิ่งคุยอยู่องค์เมื่อกี้ครับ อายุมากแล้วครับตอนนี้ก็ที่ก็จำไม่ค่อยได้ครับ เป็นเนื้อว่านครับ ว่านเหลืองหอระดานนะครับเกือบจำไม่ได้ครับ <laughs> เนื้อว่านหอระดานเนื้อเหลืองนะครับสวยงามก็ต้องอย่างนี้ครับ นี่ครับเหลืองเนื้อสวยฉ่ำนะครับนี่ครับ นี่พระพักท่านครับพระเกศครับดูครับดูความเหี่ยวย่นครับดูการเหี่ยวย่นครับดูครับเหี่ยวย่นของลักษณ์นะครับของชาตินะครับชาติสีแดง ชาติจูแซ ชาติออแซนะครับ ถ้าสีแดงครับชาติสีแดงก็เรียกว่าชาติ จูแซนะครับชาติจูแซนะครับ จูแซครับ ถ้าชาติจูแซนี่สีแดงนะครับในภาษาเขาเรียกว่าจูแซสีแดงๆนะครับถ้าออแซสีเขียวนะครับ ชาตินี้ครับชาติจูแซนะครับแดงสดนะครับดูเป็นคลื่นๆนะครับเขาเหี่ยวครับการเวลาดูครับ เหี่ยวครับดูกันเหี่ยวครับดูกันเหี่ยวไว้ครับ เหี่ยวเป็นคลื่นๆหมดนะครับดูครับเป็นคลื่นๆนะครับถ้าเราไม่มีกล้องสโคปเราก็จะไม่เห็นนะครับเป็นคลื่นนะครับนี่คือเหี่ยวเพราะผ้าเขาเซ็ตดึงผ้าเขาเซ็ตตัวครับคือดึงตัวแห้งเหี่ยวหดลงไปแล้วก็เขาทาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วก็พอผ้าเขาเซ็ตเหี่ยวลงไปก็พวกชาติกับรักก็เหี่ยวตามก็ดึงกันไปครับนะครับดึงกันไปครับดูครับนี่ธรรมชาติครับดูครับเหี่ยวหดธรรมชาติครับ พอการเวลาเขาจะเหี่ยวหดล้างยึดนะครับเหมือนคนมีอายุครับเขาจะ เส้นเขาจะยึดตัวครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผิวหนังเขาก็จะยึดเหี่ยวหดเหมือนกันครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ ก็บอกไปดูวิธีดูจากธรรมชาติดูจากตัวเรานี่แหละครับเห็นไหมครับดูครับสวยงามครับดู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 ไว้ครับ นี่ครับดูไว้ครับ เนี่ยวิธีดูของเก่าโบราณครับดูง่ายครับดูจากตัวเรานี่นะครับเรียนรู้จากตัวเราแล้วพระนี่อายุต้อง150กว่าปีนะครับดูครับเนี่ยสวยครับเนื้อพระยังระเหิดขึ้นเนื้อพระนี่เนื้อพระนะครับแต่พวก พวกรักกับชาตินะครับเหี่ยวหดต่ำลงไปเลยครับเห็นไหมครับเนื้อพระกับหดระเหิดเนื้อพระนี่คือสูงขึ้นมาครับนะครับเนี่ยมีความสูงนี่คือสูงขึ้นมากว่าพวกรักพวกชาติอีกนะครับเห็นไหมครับ คือบางจุดเขายุบตัวครับคือยุบตัวคือพระนี่ก็เป็นพระเนื้อนิ่มเนื้อนุ่มนะครับแล้วก็มีการเสื่อมสภาพหดเหี่ยวเซ็ตตัวได้มากเขาถึงได้เอารักเอาชาติ คนโบราณเขามีมองกันไกลครับถึงได้เอาชาติเอารักมาทาเพื่อคุมเพื่อถนอมเนื้อพระไว้ครับเห็นไหมครับดูครับ ถ้าไม่มีรักนะป่านนี้พระก็เสื่อมสภาพไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับ สวยงามครับดูครับ แตกเป็นลายทุ่งนาเลยครับ ลายทุ่งนาหรือลายสักกะโลกเขาเรียกกัน ธรรมชาติมากครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นลักษณะเส้นๆเป็นลายกับหมากครับ สวยงามครับโอ้ยครับ สภาพเดิมๆนะครับองค์นี้ครับ น่าจะไปประกวดได้ครับเนี่ย ถ้ามีตังเอาไปประกวดได้เลยครับองค์นี้ครับ สวยหนุบครับเนื้อเขาหนุบมากครับดูเนื้อครับเนี่ยเนื้อพระสมเด็จคลังครับพระที่มีลงชาติลงรักไว้นะครับส่วนมากมีในตำราของวัดระฆังครับเขาเนื้อทุกเนื้อที่หนุบๆนุ่มแบบนี้เขาจะมีลงรักแบบนี้ครับแล้วเขาก็ คนเขาก็จะล้างออกครับล้างให้เห็นเนื้อครับเห็นไหมครับนะครับเนื้อจะหนุบอย่างนี้ครับ วัดระฆังนะครับ เนื้อจะดุองค์พระที่ลงรักไว้จะเนื้อจะดุแบบนี้ครับแต่เนื้อสวยครับเนื้อจะสวยนะครับเราก็ร่อนออกจากธรรมชาตินะครับดูครับ ร่อนธรรมชาตินะครับดูครับ บางองค์ก็มีมวลสารชัดเจนบางองค์ก็มีนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับแต่เนื้อนี้เนื้อผงทุกคนเนื้อว่านครับเนื้อว่านนะครับมวลสารจะมีน้อยครับ ถ้าเนื้อว่านครับ มีเล็กๆนะครับเห็นเศษผ้าแตะพระกำแพงนิดเดียวเองครับ คือจะเห็นยากนะครับเพราะว่าเขามีลักบังนะครับ บางจุดก็แทบจะไม่มีเลยครับ ชอกเหลืองนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับเห็นครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับต้องเล็กมากครับนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำ เล็กมากแทบจะมองไม่เห็นอะไรครับเราต้องสโคป จุดนิดเดียวครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เศษพระกำแพงนิดเดียวครับนิดเดียวมากครับ ว่านหรดานครับ เดี๋ยวผมถ้าดูคลิปต่อไปดูต่อไปนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันครับผมเอาพระสมเด็จระฆังนะครับ สร้าง2399นะครับแล้วก็สร้าง23 2408นะครับแล้วพระกิ่งปวเรศนะครับ ปีที่สร้างปี2409ทรงผนวดนะครับแล้วก็พระยุคต้นเนื้อเขียวครับเอามาทำน้ำมนต์ครับ เดี๋ยวผม ถ่ายทำให้ดูนะครับดูต่อเลยครับแล้วพระนี้จะแช่น้ำมนต์กี่ปีก็อยู่เหมือนเดิมครับกี่เดือนก็อยู่เหมือนเดิมเพราะผมจะลงแช่ในทุกเข้าพรรษานะครับผมก็ทำน้ำมนต์ไว้กินนะครับความเชื่อนะครับคือสมัยก่อนพ่อผมทำน้ำมนต์ก็รักษาคนแถวนี้ครับ คนในละแวกตำบลนี้เขตนี้ก็โตมาเขาพ่อผมครับเกิดมาเขาต้องมารักษาเพราะสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลสมัยผมเกิดมาเด็กๆนะครับเมื่อเด็กๆตอนนี้ผมก็50กว่าปีแล้วครับเด็กๆก็เจอ ก็เจอเห็นมีแต่คนมารักษากับพ่อผมนะครับ รักษาด้วยน้ำมนต์นะครับโดนยาสั่งโดนของโดนคุณไสยโดนอะไรแล้วแต่โดน ผีเข้าผีออก ขี้ไม่ออก เยี่ยวไม่ออกโดนเป็นไข้เป็นโดนงูโดนอะไรนะ แล้วก็คลอดลูกไม่ออกอะไรทุกอย่างเนี่ยครับก็ให้พ่อผมอาบน้ำมนต์ให้แล้วก็ใช้น้ำมนต์กินนะครับถ้าคลอดลูกไม่ออกเอาน้ำมนต์กินปุ๊บเดี๋ยวก็คลอดเลยครับก็คลอดตรงบ้านผมเลยครับ <laughs> คลอดตรงบ้านเลยครับสมัยผมเด็กๆโอ้ยคนมากันเนี่ยผมก็เลยพ่อผมให้พ่อผมไม่อยู่แล้วท่านก็ให้วิชา108ผมไว้ผมก็ทำต่อนะครับก็เอาพระสุรคัง ไปเอาไปลงแช่ไว้น้ำมนต์ตั้งคายน้ำมนต์นะครับคาย24แล้วก็ เอาพระกิ่งปวเรศนะครับเอาลงไปแช่ลงไปทำน้ำมนต์ไว้ในน้ำมนต์นะครับในโอ่งน้ำมนต์แล้วก็พระสมเด็จระฆัง คือพระไม่ต้องกลัวสึกครับพระแท้ๆครับ ไม่เหมือนพระเก๊ครับไม่เหมือนพระใหม่ครับ คือเอาลงไปแช่ยังไงก็อยู่งั้นครับพอขึ้นมาก็เอาขึ้นมา3 เดือนขึ้นมาเราก็เอาขึ้นมาแล้วมากระดาษทิชชู่ซับๆนะครับ แต่เขาจะมีคราบน้ำครับคราบน้ำติดอยู่ในองค์พระนะครับ แต่ไม่มีเสื่อมสภาพครับอยู่ไงอยู่งั้นครับนะครับ อยู่ไงอยู่งั้นครับไม่ต้องกลัวครับพระแท้ครับเพราะการเวลาเขาต้อง150-160 ปีนี่อยู่ต้น170 180 ปีเนื้อเขียวนี่ครับเกือบ200 ปีครับ170 กว่าปีนะครับแล้วก็คือทุกอย่างแคลไซต์ตกผลึกกลายเป็นเนื้อเดียวครับคือน้ำไม่มีอะไรเข้าไปได้เลยครับน้ำไม่มีทำอะไรทำลายได้ครับพวก ไม่เหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่ครับคือแช่ไม่ถึงเดือนก็ละลายแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับนี่ผมพระผมทุกพิมพ์ครับว่าหน้าปีทุกปีหนึ่งผมไม่ค่อยสบายท้องอืดอะไรพวกเนี้ยกินยาไม่หายทีก็เอาพระลงไปทำน้ำมนต์ไว้กินก็ดีบรรเทาก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับดูต่อไปเลยนะครับผมจะตัดต่อเข้าไปเลยนะครับ